A R K เออกูก็ลืมไปแล้ว โอเค วันนี้เริ่มเกม ไปเลย ผมเลยเกลียดอะไรแบบนี้ โอ้ยบันไล อืม ฮะมีของอ่ะ อะไรเนี่ยอ้าว ดู น้ำปรี แล้วก็ ตัว อืม จริงอยากได้อันนี้ฮะแต่มัน การเจาะเกาะมันน้อยอะดิ แต่กระสุนมันเยอะไง ประเด็นอะ แต่นี้ผมก็แต่งซะอู้โห เดี๋ยวรอซื้ออันนี้ เนี่ยอันเนี้ยเจาะเกาะยี่สิบยี่สิบโอ้ โอ้ เปิดอีกหน่อย เฮ้ย ได้เลยโอ้สองพันโอ้โหขาย ไอ้เหี้ยไม่ง โอ้ยอะไรวะ คือมึง เออ ดูสินค้าคงคลังกันครับอืมสามดาวอ่ะ มาสู้แบบห้าดาวไม่ได้ ต้องขายดีกว่า อันนี้ก็ต้องขาย เออเหลือสองละระระดับห้ากับระดับสี่ กระโปงทั้งนั้นไอ้ โอ้